วันนี้ผมจะมาประกาศ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของผม ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเชื่อใน พระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง มีอยู่วันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็เกิดอุบัติเหตุตกจากหลังคาสูง5 เมตรสลบ นะครับ หมอบอกว่าต้องผ่าตัด เพราะอาการที่เป็นอยู่ก็มี กั้นอุจจาระไม่อยู่ กั้นปัสสาวะไม่อยู่ นิ้วเท้าหยิกงอ ตอนนั้นผมยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า มีวันหนึ่ง ก็มีน้องคนหนึ่งมาประกาศข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจรับเชื่อในวันนั้นอาทิตย์แรกที่ข้าพเจ้ามาที่โบสถ์ที่นี่พระเจ้าก็ได้ทำการอัศจรรย์กับข้าพเจ้าทันทีในเรื่องของกั้นอุจจาระไม่อยู่ ข้าพเจ้าจำได้ตอนที่อาจารย์บอกว่าท่านใดที่เจ็บป่วยให้ยกมือข้างหนึ่งขึ้น แล้วอีกข้างหนึ่งวางไว้ที่ท่านเจ็บข้าพเจ้าก็ทำตามแล้วก็อธิษฐานในใจว่าขอพระเจ้าช่วยสิ่งแรกที่ข้าพเจ้าอยากจะหายที่สุด คือกั้นอุจจาระไม่อยู่เพราะมันทรมานมากไอ้ปัสสาวะยังพอว่าอยู่แต่ไอ้อุจจาระเนี่ยมันกระดุกกระดิกไม่ได้เพราะจะขยับปุ๊บมัน ออกเลย นะครับ <laughs> พอกลับไปบ้านข้าพเจ้าก็ไปอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน เผื่อผู้นำบ้างเผื่อพี่น้องทุกคนบ้างแล้วประมาณ 2:00 ข้าพเจ้าก็รู้สึกปวดท้องทั้งที่ แต่ก่อนมาจะไม่รู้สึกปวดเลย เวลามันจะออกมันก็จะออกไปเลยแต่วันนั้นรู้สึกปวดปวดมากอยากเข้าห้องน้ำ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เข้าไปในห้องน้ำนะครับ ก็ลองกั้นดูข้าพเจ้าก็นั่งกั้นอยู่ประมาณสัก1 นาทีก็รู้สึกว่าเอ้ากั้นอยู่แล้วต้องเป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าแน่นอนเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ไม่รู้นานเท่าไหร่จนหลับ ทั้ง ร้องไห้ไปด้วยทั้งไห้น้ำตาย่อย ทั้งอธิษฐานขอบคุณ อาทิตย์ที่สองข้าพเจ้าก็ ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแบบที่อาจารย์บอก ท่านที่เจ็บป่วยยกมือขึ้น บาดนี้ปัสสาวะได้บาดเนี่ย ที่แรกเอาว่างข้างหลังกับพ่อทนอยู่บัดนี้เห็นจังไหนเนาะบัดเทิงอยากอายคนละ <laughs> ก็เลยเอาวางที่ท้องของตัวเองนี่แหละบ่ได้ว่างอยู่เป่าดอก ว่างอยู่ท้อง มือหนึ่งก็ยก กลับไปบ้านก็อธิษฐานอีกอ่านพระคัมภีร์ปกติพ่อจะอ่านถ้าตอนเช้านี่ก็2 โมงถึง ตี 1ทุกวันเลย อธิษฐานเขียนข้อพระคัมภีร์เขียนคำเทศนาพ่อจะจดไว้หมด พอยิศาสตร์ไปสอนคัมภีร์พอจดไว้เบิดจนแล้วเงินไปเลยบัดที่นี่ อาการกั้นปัสสาวะนี่หลังจากอธิษฐานแล้วตอนดึกก็เป็นคือเก่าอยู่แหละครับ ก็คือรู้สึกปวดแต่ก่อนจะไม่รู้สึกมันจะออกของมันเลยบัดนี้ก็รู้สึกปวดอีกคือกันก็ลองกั้นเบิ้งอยู่คือกันกั้นอยู่ครับ พระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้พ่ออีกแล้วครับเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สอง ทีนี้ก็มาเป็นครั้งที่สามครั้งที่สามอีกเพราะยิงนิ้วเท้าหยิกงอ นะครับนิ้วเท้าของพ่อมันจะหยิกงออย่างนี้ เวลาเราเดินไปเราจะเอา นิ้วจิกพื้นไป เวลาเดินมัน ก็ไม่แข็งแรงมันเหมือนจะล้มทีนี้วันนั้นพ่อก็อธิษฐานอีกอ่านคัมภีร์อธิษฐานเรื่อยๆแหละทั้งวันแหละเพราะว่าพ่อไม่ได้ทำงานอะไรเพราะทำงานไม่ได้ พ่อก็อยู่กับพระคัมภีร์อยู่กับคำอธิษฐานอยู่กับการประกาศ เนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอดทีนี้ก็ วันนั้นพ่อก็อธิษฐาน ขอพระองค์รักษาอาการหยิกงอของเท้าของพ่อนี่แหละตกกลางคืนเวลาเท่าเดิมมาเวลาเก่าอีกคือเก่านั่นแหละ <laughs> ตีสอง ยุคสิอยู่ประมาณนี้นอนไปก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนมีใครเอามือมาลูบที่หลังพ่อก็สะดุ้งตื่น พ่อก็เลยถามแม่แม่เจ้ามาลูบหลังข่อยบ่คุณแม่มวลบอกว่าบ่ได้เฮ็ดพ่อก็แปลกใจพ่อว่าเอ้า ถ้าแม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็เป็นพระเจ้าแน่นอนพระเจ้ามาอีกแล้วมาทำการอัศจรรย์ให้พ่ออีกแล้ว พ่อก็ยังไม่ได้ดูนิ้วเท้าพ่อนะพอตื่นเช้ามาพ่อก็เลยมาดูที่นิ้วเท้าพ่อนิ้วเท้าพ่อมันเหยียดออกเนี่ย มันเหยียดออกจากสองข้าง อาการมึนชามันหายไปหมดแล้วทีนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่เลี้ยงก็ได้ไปสอนพระคัมภีร์ แต่ก่อนที่จะไปสอน พระคัมภีร์พี่เลี้ยงก็ชวนไปประกาศก่อนรอบบ้าน หลังจากประกาศแล้วก็กลับมาสอนคัมภีร์กัน ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละถึง 3 ทุ่ม พี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงก็เลยกลับ พ่อทำต่อคนเดียวเลยทีนี้ อ่านพระคัมภีร์เขียนคำเทศนาของอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ เขียนคำสอนพระคัมภีร์จนถึงตีหนึ่ง ตีสองอีกแล้วครับเหมือนเดิม พอถึงตีสองปุ๊บ มีเสียงกระซิบข้างหูพ่อ เสียงนั้นบอกว่า เราจะไม่ให้เจ้าใส่แพมเพิร์สอีก แล้วทีนี้วันพุธทำไมพ่อถึงรู้ว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์จริงๆวันพุธพ่อไปทำแคร์ที่บ้านโนนม่วงนะครับไปทำแคร์ที่บ้านโนนม่วงก็บ้านพ่อตึงแม่แรม ปกติพ่อจะไม่เข้าห้องน้ำเพราะพ่อมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ แต่ไปวันพุธเมื่อกี้เนี่ย พ่อเข้าห้องน้ำพี่น้องพากันสงสัยว่าเอ้า พ่อรองทำไมเข้าห้องน้ำปกติมาทุกครั้งแกจะไม่เข้าห้องน้ำพ่อก็เลยพูดให้พี่น้องฟังว่าเป็นเมื่อคืนวันจันทร์มีเสียงมากระซิบข้างหูพ่อว่าเราจะไม่ให้เจ้าใส่แพมเพิร์สอีก แล้วที่พ่อมาทำแคร์วันนี้ที่บ้านโนนม่วง พ่อก็ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สไปเลย แล้วพระเจ้าก็ปกป้องพ่อไม่ให้พ่อปัสสาวะไม่ให้อะไรทั้งนั้นเลย นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทำกับพ่อ พระองค์ดีจริงๆครับ พระองค์ดีมากนะครับสำหรับที่เชื่อนะครับ จะเชื่ออย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับต้อง ปฏิบัติด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐาน ประกาศข่าวประเสริฐ แล้วพี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์ทุกอย่างในชีวิตของท่าน ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ